แต่เรามีหนึ่งอย่างครับที่พวกเรา O:IC ก็เคยเล่นกันนะฮะแต่ไม่เคยเปิดเผยไหนมาก่อนนะคือการปิดตาตีหม้อปิดตาตีหม้อแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาไว้สำหรับฝึกเด็กทรงตัวนะฮะคือเขาจะให้เด็กเนี่ยมัดตาไว้แล้วก็หมุนหมุนตัวใช่ไหมครับแล้วนับจังหวะก้าวว่า1
ใช่
2 3 4แล้วมีสิทธิ์นะครับตีได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่เหมือนตีแตงโมของญี่ปุ่น
ภาพที่เรามาให้ดูเนี่ยย้อนกลับไปตอน O:IC 30 หมื่นครื้นเครงนะครับและอยากให้จับตาดูพิธีกรนะครับว่าหม้อกับหัวคนเขาจะเลือกตีใครไปดูกันครับ
ใช่ครับ ครับ
ผูกตาได้นะครับ เอาแค่แน่นๆมองไม่เห็นนะฮะ ปกติลืมตาก็แทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ย พร้อมกันนะครับมาหนึ่ง
สอง
เริ่มครับ เงียบนะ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  อย่าบอกนะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ 5 6 7 8 9พร้อมไหมพร้อมฟาดครับผม พร้อมฟาด 8 1 2ฟาดฟาดโอ้ หนึ่งสองสามมาหนึ่งสองสามสามพอแล้วเริ่มครับเริ่มแล้วฮะ เยี่ยมนะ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  ไอ้ยาไอ้ยา เฮ้ย วัวตายแล้วคุณหญิงก็ได้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว จะถอยจะก้าวจะถอยจะก้าวไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มันเป็นเกมที่สนุกนะครับแต่ว่าเล่นอะไรก็แล้วแต่ให้มันอยู่ในขอบเขตกันแล้วกันนะครับแล้วก็การละเล่นไทยที่วันนี้เนี่ยเราสองคนอาจจะไม่ได้พูดถึงมันมีอีกเยอะมากลองดูแล้วกันนะครับเป็นวัยรุ่นไทยเล่นของเล่นแบบไทยๆก็เท่ได้นะครับ
ครับผม สำหรับใครนะครับยังอยู่กรุงเทพนะฮะยังหาที่เที่ยวไม่ได้ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับมิวเซียมสยามนะฮะอยู่ใกล้ๆกับสนามหลวงนี่เองนะฮะ
ก็สุดท้ายครับผมแชมป์หางดงฮะ
ครับพี่พุทธ
อยู่เชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยโฟนอินมาบอกว่าฝากบอกทุกคนด้วยนะครับช่วงปีใหม่แบบนี้ตั้งสติก่อนสตาร์ทเมาไม่ขับนะครับถ้าง่วงก็จอดรถหลับนะครับผม
ครับผมครับ
ครับวันนี้พุทธกับน้านะครับขอตัวลาไปก่อนแล้ววันนี้สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม